ข้อที่ สามสิบห้าขีดสี่สิบ นะครับ พิกัดของจุดยอดของพาราโบลา y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ สิบ x บวก สามสิบเอ็ด คือข้อใด วิธีหานะครับ จุดยอดของพาราโบลาเนี่ย ให้น้องๆจำสูตรต่อไปนี้ไว้นะครับ สังเกตเนาะ สัมประสิทธิ์หน้า x ยกกำลังสองเนาะ เป็นเครื่องหมายบวก แสดงว่าพาราโบลาที่ได้นะครับ จะได้กราฟหงายหน้าตาแบบนี้ จุดยอดของมันอยู่ตรงนี้ เรียกว่าจุด h แล้วก็ k ซึ่งจุดตรงนี้เนาะ ถ้ากราฟเป็นกราฟหงายเนี่ย เขาเรียกจุดนี้ว่าจุดต่ำสุดนะครับ อันนี้เราจะหาค่า h กันเนาะ ค่า h จะมีค่าเท่ากับจำสูตรไว้นะครับ ลบ b ส่วน สอง เอ นะ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ นะครับ โดยที่รูปทั่วไปของมันเนาะคือ y มีค่าเท่ากับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c a เนี่ยคือสัมประสิทธิ์หน้า x ยกกำลังสอง b เนี่ยคือสัมประสิทธิ์หน้า x เห็นค่า a และค่า b แล้วใช่ไหมครับ ค่า a คือสัมประสิทธิ์หน้า x ยกกำลังสองตรงนี้ a มีค่าเป็น หนึ่ง และนะครับ b คือสัมประสิทธิ์หน้า x ลบสิบตรงนี้ก็คือ b คือลบสิบ แทนค่าลงไปนะครับ ลบแทน b ลงไปเนาะ ลบสิบ ส่วนสองคูณ a นะครับ a มีค่าเป็นหนึ่ง ลบตัดลบ สอง หนึ่ง สอง ห้า ครับ ค่า h ได้ห้าครับ ตรงนี้เนาะ h เป็นห้า เหลือ k วิธีการหา k นะครับ ให้น้องเนี่ยแทนห้าตรงนี้ลงไปใน x ตรงนี้ให้หมดครับ k จะมีค่าเท่ากับเนาะ จากสมการ x ยกกำลังสองใช่ไหม แทน k ไม่ใช่ แทน x เป็นห้าเนาะ ห้า ยกกำลังสองลบสิบ x ถูกไหม แทน x เป็นห้าเนาะ แล้วก็บวกด้วยสามสิบเอ็ด เท่ากับห้ายกกำลังสอง ยี่สิบห้า ลบกับสิบห้า ห้าสิบ บวกสามสิบเอ็ด ยี่สิบห้า ลบห้าสิบ ได้ลบยี่สิบห้า บวกสามสิบเอ็ด ลบยี่สิบห้า บวกสามสิบเอ็ด นะครับ ได้หกครับ หก คือค่า k นำไปแทนเนาะ ตรงนี้ k ตัวนี้คือหกครับ ตอบแล้วนะครับ ข้อนี้พิกัดจุดยอดของพาราโบลาคือคู่อันดับ ห้า หก ครับ